White Dorper เกิดจากพ่อ White Dorper แม่ซานต้านะครับผม ขนสั้นกิ๊บเลยเหมือนแม่ซานต้าเลย หัวดำ แกะหัวดำ นี่ลูกคอกเราเองพัฒนามาเองนะครับ ตามสายพันธุ์แม่ซานต้าพ่อ White Dorper ได้มาสองสาวรอบนี้ แกะเหยียบไก่ ตัวที่เดินผ่านไปเมื่อกี้คือแม่ของไอ้เจ้าตัวนี้แหละ จะเห็นว่าแม่สีน้ำตาลขาวนะ ลูกมาตัวขาวหัวดำ เหมือนพ่อ พ่อร้อย White Dorper นะครับ Black Dorper น้ำตาลขาวแม่เขา ถือว่าข้ามสายพันธุ์ที่สวย แกะข้ามสายพันธุ์ได้สวย แม่ลูกแม่ลูกนี่แม่ลูก คู่นี้เลยแม่ลูก ลูกท้องแล้วนะ นมลงแล้ว ท้องกับพ่อ Dorper White Dorper ขาวทั้งตัวเราแหละ ก็ดูรุ่นลูกว่าจะหัวดำเหมือนแม่ไหมต้องดูอีกนึง เป็นแกะสาวนะครับ ท้องแรก แพะบอท้องสาวท้องแรก